มันไม่มีอะไรฟินเท่านี้มาก่อน
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ เดอะสึนามิ Channel นะฮะ EP นี้นะครับเป็นการสำรวจเส้นทางแล้วกันเนาะ ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง นะครับเป็นสถานที่เขาบอกว่า unseen เหมือนกัน ไม่ค่อยมีคนไปไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ ผมจะชวนเพื่อนๆไปกางเต็นท์วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับผมก็เลยวิ่งมา survey สถานที่ให้ก่อนเนาะ ตอนนี้ผมอยู่บนเส้นทางที่จะมุ่งไปอำเภอหนองสูงนะครับออกจากมุกดาหารมาทางอำเภอหนองสูง นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งไปถึงบ้านท่าไคร้นะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปนะครับก็ไม่ไกลนะจากในเมืองมา ก็ประมาณ80กิโลนะครับจะถึงอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะเพื่อนๆมีใน GPS มีในแมป นะฮะเดี๋ยวไปดูเส้นทางกันว่าจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมไม่เคยมานะครับนี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เลาะโซนนี้เป็นน่าจะเป็นรอยต่ออำเภอ หนองพอกนี่แหละนะกับเมยวดี อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวไปดูกันผมก็ไม่มั่นใจเนาะแต่คิดว่าน่าจะสวยแหละเพราะว่าดูรีวิวมาแล้ว มีพี่หน่องโอนวัวบ้านเพื่อนส่งมาให้ดู ถือโอกาสว่าผมมาตอนนี้ผมก็เลยแวะเลยแล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับเพื่อนๆถ้าวิ่งจากถนนเส้นใหม่นะ จากอำเภอคำชะอีเข้ามามันจะใกล้หน่อยแต่ว่าตอนนี้ถนนยังไม่เปิดนะครับ นี่ก็เป็นทางแยกที่ รูท12ที่เราว่านะครับ ตรงนี้เป็นช่วงรอยต่อตรงอำเภอหนองสูงไปอำเภอกุชินารายนะครับเพื่อนๆ ถ้าวิ่งจากมุกรับรองว่าใกล้มากนะครับนี่เลยเห็นไหม เขายังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับแต่ว่า ถนนก็เสร็จแล้วแหละ นะฮะสวยงามมาก ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ18กิโลนะครับเราจะถึง อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะครับ จะได้ไปดูกันต่อว่า จริงๆแล้วสวยงามขนาดไหนนะฮะ เป็นไงเพื่อนๆวิวตรงนี้แบบ สวยมากนะครับนี่ถนนหมายเลข12เส้นใหม่ของเรา พร้อมเปิดให้บริการแล้วนะฮะ ในบางส่วนก็เปิดให้บริการไปแล้วนะเดี๋ยวแต่ช่วงนี้แหละ ที่เขายังไม่ได้ เปิดอย่างเป็นทางการจริงๆ เพราะว่าเขารอสะพานตรงอำเภอคำชะอีเสร็จนะครับ ตอนนี้พร้อมวิ่งแล้วนะตรงเข้ามาจากถนน ใหญ่นะครับ มาทางที่ทะลุไปเมวดีไป หนองพอกพลทองได้นะฮะ ก็วิ่งตรงเข้ามาอย่างเดียว อีกประมาณ10กิโลครับเราจะถึง อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะเพื่อนๆมันจะอยู่ซ้ายมือเลยน่าจะเป็นหลังเขาลูกนี้นะครับ ทางก็โอเครถไม่ค่อยมีเยอะนะครับ จริงน่าจะเป็นทางลัดอะผมดูแล้ว หลักกิโลบอกว่า เหล่าภาคบ้านเหล่าภาคอะไรสักอย่างเหล่าภาคอะไรนี่แหละ บรรยากาศดีเลยว่ะแถวนี้ มีน้ำตกด้วยนะที่ผมเคย search แถวๆเนี้ย ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยไปค้นหาดู เดี๋ยวรอไปดู landmark ใหม่ก่อนจุดกางเต็นท์ก่อนว่า มันจะมีพื้นที่ตรงไหนที่เหมาะสมมากในการกางเต็นท์เดี๋ยวขอไปดูก่อน จนถึง บ้านเลยบ้านหนองเม็กมานะครับแล้วก็ตอนนี้ผม กำลังจะเข้าบ้านอะไรเอ่ยอีกกิโล500 เมตรก็ถึงแล้วนะเพื่อนๆนะ ที่นี่ไม่รู้ว่าชื่อหมู่บ้านอะไร ทางลาดยางทั้งหมดเลยนะฮะแต่ว่ามีช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนิดหน่อย โอ้บรรยากาศดีมากเลยอะ เฮ้ยแซมแซมไปไหนแซม บ้านหนองไฮนะครับเพื่อนๆบ้านหนองไฮ จำชื่อไว้ให้ดี ผมเนี่ยบอกตัวเองแหละว่าให้จำให้ดี อีก400 เมตรจะถึงทางเลี้ยวนะครับ บ้านภูเขาทองอ๋อหน่วยพิทักษ์ ป่า วังนอง1 กิโลเมตร อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะ อ๋อมีร้านกาแฟด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูที่นี่เลยนะครับ หน่วยพิทักษ์อุทยาน ห้วยวังนอง น่าจะไม่มี ใครเข้ามาตรงนี้แบบ นานแล้วนะ ดูสิ ดูเงียบไปหมดเลยอ่ะ นี่คือสันเขื่อนนะฮะ มาถึงแล้ว โอ้น้ำกำลังใสเลยอ่ะ โอ้โห เป็นไงเป็นไง โอ้ตรงนั้นเหรอเขามากางเต็นท์กันอะ นู่นอะ เฮ้ยมีคนเขามากางเต็นท์กันตรงนั้นป่ะ เออว่ะ น้ำโคตรใสเลยอะ มันเป็นคล้ายๆแบบเหมือนเกาะนะเพื่อนๆว้าว นะมีหลายจุดนะครับที่เขากางเต็นท์กันนะเพื่อนนะตรงนู้นก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้ ตอนนี้ผมขี่เข้ามาในบริเวณหน่วยพิทักษ์ป่า ห้วยวังนองนะครับก็เลยสุดเขื่อนนั้นเข้ามา จะมีลานกางเต็นท์โซนฝั่งนี้นะ นี่ฝั่งนี้ก็ลมดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขี่เข้าไปดู โอ้โห เพื่อนๆ โคตรเฉียบ อันนี้จะเป็นห้องพักที่เขาเตรียมไว้อะเนาะของหน่วยพิทักษ์ป่าเนี่ยเป็นบ้านพักรับรองนะครับ แต่เราจะไม่เราเป็นสายแคมป์เราก็ต้องมาหาเกาะส่วนตัวพวกเราอยู่ ตรงนู้นนะกลางได้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นน่าจะเป็นฝั่งหมู่บ้านอะเป็นรีสอร์ทมั้งตรงนั้นนะฮะ เออใช่น่าจะเป็นรีสอร์ทแต่ว่าโซนนี้จะเป็น อยู่ในหน่วยนะครับ เนี่ยเราจะมา ขอดูพี่ๆแคมป์เขากันว่าทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมู่เกาะนะ นี่ก็กางได้ โอ้โหมันสวยว่ะตรงนี้เพื่อนๆอ๋อนี่ไงก็เป็นอีกจุดหนึ่ง บริเวณลานนี้ รับลมจากช่องเขา อย่างดีเลย ก็เข้าไปได้เนาะไปถึงจนแก่งนู้นอะข้างในนู้นอะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับจุดที่สอง ที่กลางได้แล้วก็น่าจะมีข้างในอีก เลยเข้าไปดูข้างในว่า จะมีอะไรหรือเปล่าเขาเข้าได้ไหมไม่รู้นะ มีบ้านชาวบ้านด้วยนะตรงนี้ เออว่ะมาได้เว้ยมีถนน อ๋อนี่มันเป็นลานของชาวบ้านนะครับ ทางชัน เขตวัดหรือเปล่า อ๋อคือมาสุดตรงนี้นะสำนักสงฆ์หรืออะไรสักอย่าง อ๋อตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์นะฮะ สุดยอดเลย นี่นะครับเพื่อนๆ จุดยุทธศาสตร์ผมว่าเหมาะที่สุดคือตรงนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราได้รับลมจากช่องเขาตรงนี้เข้ามาเต็มๆเลยนะครับ น่าจะ work ที่สุดแล้วล่ะตรงนี้นะฮะ เนี่ยแล้วอีกอย่างเป็นลานกว้างสามารถนำรถยนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าตอนนี้นะฝั่งนี้ที่เขารับลมเข้ามาน่ะ ผมว่ามันพอดีเลยนะฮะผมลองไปดูละไอ้ฝั่งตรงนู้นที่เป็นเต็นท์ที่เขากางอยู่ตอนนี้มันร้อนนะฮะ มันอาจจะโดนลมแหละช่วงใดช่วงหนึ่งแต่ว่า ถ้ามาช่วงค่ำๆบ่ายๆ อากาศมันร้อนนะครับนี่ มันเหมือนทะเลเลยนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนลงไปเล่นน้ำได้เลยอะตรงเนี้ย เนี่ยโคตรสุดอะ ดูดิ คือมันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นะเว้ย แต่มันเหมือนทะเลเลยอะบอกเลยตอนเนี้ย ดูสิ
มันไม่มีอะไรฟินเท่านี้มาก่อน รับลม ลมเย็นๆ แล้วก็ นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ เอาโค้กมาจิบเบาๆชมบรรยากาศ แบบเย็นๆ ช่วงบ่ายๆ อย่างเงี้ย โอ้โหเป็นอะไรที่ฟินมากนี่ครับ นี่แหละฮะวันหยุด แค่ได้ขี่รถ ออกมานั่ง กินอะไรชิลๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว biker ต้องการแค่นี้ biker ไม่ได้ต้องการอะไรเลย นะครับ ไปละพบกันใหม่ EP หน้า จบอย่างเท่ๆนะคลิปนี้ครับ <laughs>